คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น เทพไฟถ้าเกิดเราพูดถึงคำคำนี้เมื่อ 3-4 ปีก่อน มันเป็นคำนิยามบ่งบอกถึงตัวละครตัวหนึ่งนั่นก็คือน้องเบนเน็ตแต่นับตั้งแต่ยุคที่ 5 นับตั้งแต่เวอร์ชัน 5.0 เป็นต้นมา เทพไฟที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำนิยามก็ได้ปรากฏตัวออกมา ให้เราได้ยลโฉมให้เราได้สัมผัสถึง mechanic การเล่นของนางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ในที่สุดอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าโคตรดี ก็ได้กลับมา rerun ลงตู้กาชาให้เราได้สุ่มกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์แนวทางการเล่นวิธีการปั้นอธิบายพรสวรรค์รวมไปถึง skill ต่างๆของนาง ไม่เป็นการรอช้าเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เทพไฟ MAVUIKA ตัวละครสาวสวยทรงเจที่ถือได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง damage หลักธาตุไฟ หรือจะเป็นตำแหน่ง damage นอกสนามธาตุไฟ ลักษณะการโจมตี ลักษณะการทำ damage เป็นเอกลักษณ์จับใจ ขึ้นควงบิ๊กไบค์ไล่ตี monster สะใจแน่นอนครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ตัวของเจ๊เขายังมีคุณประโยชน์ด้านการสำรวจบิ๊กไบค์ที่เจ๊เขาขี่มันเป็นแบบสะเทือนฟ้าสะเทือนน้ำสะเทือนบกทำได้ครบเกือบหมดทุกอย่างแต่ดูเหมือนว่าจะครึ่งครึ่งกลางๆอยู่หลายอย่างเลยนะครับสำหรับเทพไฟ MAVUIKA เป็นตัวละครที่ผมประทับใจมาก นอกจากตัวของเจ๊เขาจะเป็นได้ทั้งตัว damage หลักและตัว damage นอกสนามแล้ว ความสามารถด้านการสำรวจก็มีไม่จำเป็นต้องเปิดซีก็เก่งได้ แต่ถ้าเกิดเรามีประจำตัวรวมด้วยก็ยิ่งดี เศรษฐกิจไม่ดีงบประมาณเหลือน้อยเต็มที่เลยต้องผันไปใช้ดาฟรีก็ยังถือว่าดียังถือว่าโหดอย่างได้อยู่นะ อย่างไรก็ตามตัวดีขนาดนี้นางก็มีเงื่อนไขในการเล่นอยู่นะครับ แต่เงื่อนไขที่ว่านั้นเราค่อยไปว่ากันอีกที มาในส่วนของการโจมตีหรือชาร์จโจมตีแบบปกติ ลักษณะการโจมตีที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้เราแทบไม่หวัง damage และแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยครับ แล้วส่วนไหนที่เราจะได้ใช้งาน มันคือการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีหลังจากที่นางกด skill ธาตุหลังจากที่นางขึ้นไปอยู่บนบิ๊กไบค์แล้วครับ การกด skill ธาตุของ MAVUIKA ถ้าเกิดพูดแบบองค์รวมมันจะมีทั้งหมด 2 ช่องทาง แต่ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนผลลัพธ์ที่ออกมามันสามารถเชื่อมต่อกันได้ ผลลัพธ์ที่ว่านั้นก็คือขี่กับไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าเกิดไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มันจะปรากฏวงล้อธาตุไฟด้านหลัง นี่คือช่องทางการทำ damage ธาตุไฟ นอกสนามสำหรับช่องทาง damage นอกสนามนี้ damage ที่ทำได้ มันอาจจะไม่ได้ถี่เท่าของเชฟหมีเซียงหลิน แต่ปริมาณ damage ดูเหมือนว่าตัวคูณจะเยอะกว่า และสามารถกดได้ง่ายกว่า เพราะเป็นเพียงแค่ skill ธาตุไม่ใช่ skill ulti ครับ ด้วยเหตุนี้นี่เลยครับทำให้เชฟหมีเซียงหลิน เลยต้องถูกวงเล็บว่าเป็น damage ธาตุไฟนอกสนามที่ดีที่สุดเฉพาะ 4 ดาวครับ ช่องทางที่ 2 ช่องทางขึ้นควบมอเตอร์ไซค์ช่องทางนี้จะไม่สามารถสร้าง damage นอกสนามได้ ช่องทางนี้การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีของ MAVUIKA จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งอีกแบบที่ว่านี้มันก็จะมีตัวคูณที่ skill ธาตุเหมือนกัน และการโจมตีปกติรวมไปถึงการชาร์จโจมตีของ MAVUIKA ในช่องทางนี้ จะถูกเคลือบธาตุไฟหรือเป็น damage ธาตุไฟที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงธาตุได้ครับ แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะเน้นการชาร์จโจมตีมากกว่าการโจมตีปกตินะครับเพราะรัศมีที่ทำได้มันวงกว้างกว่า และที่สำคัญคือปริมาณตัวคูณ damage มันมากกว่าครับ และช่องทางที่ 2 มันไม่ได้มีผลด้านการต่อสู้อยู่เพียงแค่อย่างเดียว มันยังมีผลด้านการสำรวจโลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจโลกขับภาคพื้นดิน ถ้าเกิดเนินไม่สูงเกินไปก็สามารถขึ้นได้ กลางอากาศถ้าเกิดเป้าหมายไม่ไกลเกินไปก็สามารถบึ่งรถบินไปได้ กลางพื้นน้ำก็เช่นกัน ถ้าเกิดเป้าหมายที่เราจะไปมันไม่อยู่ไกลเกินไป ก็สามารถบึ่งรถไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงจากรถครับเก็บตก skill ธาตุในสภาวะ skill ธาตุของ MAVUIKA หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าในสถานะพรวิญญาณราตรีผลลัพธ์ที่ออกมาในสถานะนี้ดูเหมือนว่าระยะเวลาคงอยู่บนสนามมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์มีวงล้อเพลิงอยู่ข้างหลัง ระยะเวลาคงอยู่บนสนามจะอยู่ที่ประมาณ 15 วินาที แต่ถ้าเกิดเป็นแบบขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ระยะเวลาคงอยู่บนสนามจะอยู่ที่ประมาณ 8 วินาที ก็เข้าใจได้ครับมอเตอร์ไซค์มันกินน้ำมัน น้ำมันในที่นี้ก็คือค่าพรวิญญาณราตรีทำให้เกจพรวิญญาณราตรีในสถานะนี้มันหมดเร็วขึ้น เมื่อหมดเร็วขึ้นเราก็ออกจากสถานะ skill ธาตุนี้เร็วขึ้นครับ แต่นี่มันเป็นการ test แบบอยู่นิ่งๆ ไม่ได้สร้างความเสียหายแก่ monster และถ้าเกิดเราไปสร้างความเสียหายแก่ monster รวมด้วยล่ะ จากที่ลอง test มาการทำ damage นอกสนาม จะทำ damage ต่อเนื่องได้ประมาณ 12 วินาที ก็คือลดลงมาจากเดิม 3 วินาที ส่วนทางด้านการขี่มอเตอร์ไซค์เลยไปสร้าง damage ใส่ monster ผมแปลกใจเลยนะครับ ระยะเวลาขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะน้อยลง 1-2 วิกลับกลายเป็นว่าไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยครับ ข้อที่ 2 skill ธาตุของ MAVUIKA สามารถสร้างอณูธาตุได้ ในจังหวะที่เรากดไม่ว่าจะเป็นการกดแตะหรือกดค้าง ในจังหวะนั้นมันจะมีการสร้างความเสียหายธาตุไฟแก่ monster ซึ่งถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายในจังหวะนั้นสำเร็จ ก็จะมีการ drop อณูธาตุไฟมาให้เราสูงถึง 5 เม็ดเลยครับแหม drop ไงตั้งเยอะแต่เจ้าตัวกลับไม่ใช้พลังงานธาตุในการกด skill ulti ครับ แล้วใช้อะไรในการกด skill ulti ใช้ค่าพลังพิเศษที่ถูกระบุไว้ว่าจิตวิญญาณต่อสู้ครับ แล้วจิตวิญญาณต่อสู้ที่ว่านี้หาได้จากไหน สามารถหาได้อยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ตัวละครที่อยู่ในทีมทำการโจมตีปกติถูกศัตรู และช่องทางที่ 2 ถือว่าเป็นช่องทางหลักเมื่อตัวละครที่อยู่ในทีมมีการใช้ค่าพรวิญญาณราตรีครับ ช่องทางนี้มันคือข้อจำกัดของ MAVUIKA ที่ผมเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ข้างต้น จะเล่นเทพไฟ MAVUIKA อย่างน้อยต้องมีตัวละครจากภูมิภาคนักล่าสังกัดอยู่ในทีมอีกหนึ่งตัวละครครับ ulti ของ MAVUIKA จะสามารถกดได้ก็ต่อเมื่อเราเก็บค่าพลังจิตวิญญาณต่อสู้ได้อย่างน้อย 50% 50% ของ 200 หน่วยที่สามารถเก็บได้ครับ เมื่อ MAVUIKA สามารถกด skill ulti ได้ 1 ครั้ง ตัวของนางจะสร้าง damage ธาตุไฟก้อนใหญ่ใส่ monster ไปก่อนเลย 1 ครั้ง ซึ่งปริมาณ damage ก้อนใหญ่ตรงจุดนี้ สามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นตามค่าจิตวิญญาณต่อสู้ที่เราใช้กด skill ulti หลังจากนั้นเป็นระยะเวลา 7 วินาที นางจะเข้าสู่สถานะขี่มอเตอร์ไซค์โดยอัตโนมัติและทำให้การโจมตีหรือชาร์จโจมตีในสถานะนี้ สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ซึ่งการเพิ่มขึ้นที่ว่านี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน การเพิ่มขึ้นที่ว่านี้จะมีการอ้างอิงตามค่าจิตวิญญาณต่อสู้ที่เราใช้กด skill ulti ครับ สรุปก็คือค่าจิตวิญญาณต่อสู้ยิ่งเก็บได้เยอะยิ่งดี ถ้าสามารถเก็บได้ถึง 200 หน่วยเต็มไปเลยก็ยิ่งดี เพราะมันจะทำให้ช่วงจังหวะของ skill ulti ของเทพไฟคนนี้ สามารถทำ damage ได้แรงแบบเต็มที่ครับ ไม่เพียงแค่นั้นเทพไฟ MAVUIKA สามารถสร้าง damage ได้มากกว่านี้ด้วยติดตัวทั้งสองอย่างที่นางมีพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล 40 เมื่อตัวละครหรือที่อยู่ใกล้เคียงทำให้เกิดวิญญาณราตรีประทุแล้ววิญญาณราตรีประทุมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็คือในทีมมีตัวละครนักล่าและตัวละครตัวใดก็ได้ไปสร้างความเสียหาย skill ธาตุใส่ศัตรู ก็จะปรากฏเป็นสัญลักษณ์จางๆเหมือนกับที่หน้าจอปรากฏสัญลักษณ์นี้บ่งบอกถึงการเกิดวิญญาณราตรีประทุครับ เมื่อเกิดวิญญาณราตรีประทุเทพไฟ MAVUIKA จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30%เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล 70 อธิบายง่ายๆ หลังจากที่ MAVUIKA กด skill ulti จะทำให้ตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ณขณะนั้น สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามอัตราส่วนจิตวิญญาณต่อสู้ที่ MAVUIKA ใช้กด skill ulti อัตราส่วนที่ว่านั้นก็คือ 0.2%ต่อ 1 หน่วยค่าจิตวิญญาณต่อสู้ครับ โดยวิธีการนี้จะเพิ่มได้สูงสุดไม่เกิน 40%แล้ว 40%ต้องใช้ค่าจิตวิญญาณต่อสู้เท่าไหร่คำตอบก็คือ 200 หน่วยครับ และการเพิ่มความเสียหายด้วยวิธีการนี้จะคงอยู่ได้นานสูงสุด 20 วิ แต่ในระหว่าง 20 วินั้นการเพิ่มความเสียหายมันจะทยอยลดลง ลดลงจนเหลือศูนย์ในช่วงระยะเวลาต่อเนื่องนั้นครับลำดับต่อไปมันจะเป็นพรสวรรค์ติดตัวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้โดยตรง พรสวรรค์ติดตัวพิเศษที่ 1 ก็เหมือนกับตัวละครจากภูมิภาคนักลานทั่วไป เมื่ออยู่ในนักล่าและค่าพรวิญญาณราตรีหมดลง เราสามารถเปลี่ยนไปใช้พลังโฟจิสตันแทนได้ และเมื่อตัวละครที่เราควบคุมอยู่อยู่ในลักษณะการเคลื่อนที่ที่ตรงตามเงื่อนไข ของเทพไฟ MAVUIKA ก็จะมีวิ่งมีบิน มีปีนเขาและก็มีว่ายน้ำจุดนี้ให้สังเกตที่แถบเปลี่ยนตัวละครนะครับ
ตรง
มันจะมีการเปล่งแสงอย่างเห็นได้ชัดอยู่ ตรงจุดนี้เราเรียกมันว่าการถ่ายโอนวิญญาณราตรี
อยู่
ในจังหวะนี้เมื่อเรากดเปลี่ยนตัวเป็น MAVUIKA หรือตัวละครนักลานตัวอื่นที่แถบเปล่งแสง ตัวละครตัวนั้นจะสลับตัวเข้ามาพร้อมกับสถานะพรวิญญาณราตรีครับ พรสวรรค์ติดตัวพิเศษที่ 2ทำให้ช่วงระยะเวลา cooldown ของการถ่ายโอนวิญญาณราตรี แล้ว cooldown มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีการถ่ายโอนค่าพลังขึ้นมาทีละนิด เมื่อการถ่ายโอนค่าพลังนี้เต็ม แล้วเราอยู่ในลักษณะการเคลื่อนที่ที่ตรงตามเงื่อนไขของตัวละครตัวนั้นพอดี เราสามารถสลับตัวละครตัวนั้นมาในสภาวะพรวิญญาณราตรีได้เลยครับ ไอการถ่ายโอนพลังตรงจุดนี้นี่แหละ cooldown จะลดลง 20%ครับ มาอยู่กันในส่วนของแนวทางอัพพรสวรรค์สำหรับพรสวรรค์การโจมตีปกติผมเข้าใจครับ บางครั้งแรงอวย เราอยากลงทุนเราอยากเห็นเลเวลตัวเลขพรสวรรค์ของตัวละครที่เราอวยให้มันอยู่ในจุดที่สูงที่สุดก็สามารถทำได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครอยาก save ทรัพยากรลงทุนพรสวรรค์เท่าที่จำเป็น ให้เน้นไปที่สกิลธาตุและสกิล ulti 2สกิลนี้ก็พอครับลำดับต่อไปกลุ่มดาวแนะนำก็เหมือนกับที่ผมพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปมีนางมีเทพไฟเพียงแค่ 40 ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้ยิ่งเปิด C ยิ่งเก่ง แต่ผมเข้าใจสายฟรีกับสายงบประมาณน้อยดีครับ เพราะผมเองก็เป็นสายงบประมาณน้อยเหมือนกัน ส่วนตัวนะครับ ถ้าจะเปิดกลุ่มดาวจะเปิด Constellation MAVUIKA ถ้าคิดจะเปิดแล้วผมอยากให้วางแผนถึงประมาณ C ที่ 2 นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึง C ที่ 2 มันก็ต้องผ่าน C ที่ 1 ก่อน ขีดจำกัดค่าพรวิญญาณราตรีของ MAVUIKA เพิ่มขึ้นอีก 120 หน่วย และอัตราการได้รับจิตวิญญาณต่อสู้จะเพิ่มขึ้นอีก 25%ไม่เพียงแค่นั้นหลังจากที่ได้รับจิตวิญญาณต่อสู้ MAVUIKA จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 40%เป็นระยะเวลา 8 วินาทีครับ ตามที่ผมเข้าใจผลของ C ที่ 1 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทำให้สภาวะสกิลธาตุของ MAVUIKA อยู่ได้นานมากขึ้น และทำให้ MAVUIKA สะสมเกจสกิล ulti ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เพียงแค่นั้นยังเพิ่มพลังโจมตีให้กับ MAVUIKA ได้สูงถึง 40%เลยครับ C ที่ 2 เมื่ออยู่ในสภาวะพรวิญญาณราตรี พลังโจมตีของ MAVUIKA จะเพิ่มขึ้นถึง 200 หน่วย และจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตามผลลัพธ์สกิลธาตุที่ปรากฏ ถ้าเกิดเป็นผลลัพธ์ที่สร้าง damage นอกสนามมีวงล้อเพลิงผลาญปรากฏ พลังป้องกันของศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงจะลดลงถึง 20%ส่วนผลลัพธ์ที่เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์จะทำให้การโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีรวมไปถึงการฟาดฟันอัสดง มันก็คือ damage hit ใหญ่ฮิตแรกของสกิล ulti ที่กล่าวมาเหล่านี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น การโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 60%การชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 90%ส่วน damage การฟาดฟันอัสดงจะเพิ่มขึ้น 120% เปอร์เซ็นต์ที่กล่าวมาเพิ่มขึ้นตามค่าพลังโจมตีของ MAVUIKA ครับ ถ้าเกิดอ่านแค่ความสามารถโดยที่ไม่ได้มองกลุ่มดาวผมคิดว่าผมอ่านความสามารถของ
ผม
C ที่ 6 อยู่ครับ คราวนี้เรามาอยู่กันในหัวข้ออาวุธและ artifact แนะนำสำหรับอาวุธแนะนำผมขอพูดเป็นองค์รวมแล้วกัน อาวุธที่มีค่ารองเป็นความแรง cri อัตรา cri พลังโจมตีหรือค่าชำนาญธาตุอาวุธที่มีค่ารองเหล่านี้สามารถใส่ให้กับ MAVUIKA ได้ และจะดีมากๆ ถ้าเกิดอาวุธเหล่านั้นมันมีการส่งเสริมด้านใดด้านหนึ่งให้กับเทพไฟ
ให้
MAVUIKA สามารถทำ damage ได้เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเติมในเงื่อนไขบางอย่างได้พลังโจมตีและค่าชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นเมื่อ skill ธาตุโจมตีถูกศัตรูหรือทำปฏิกิริยาธาตุแก่ศัตรูแม้กระทั่งในทีมระเหยดาบเขียวเล่มนี้ก็สามารถใส่ได้ดีเพราะทำให้ผู้ใส่สามารถสร้างความเสียหายแก่
ได้ ขึ้น เพราะ
monster ที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำได้แรงมากขึ้นครับ ต้องขออภัยด้วยผมไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวเกินไป เลยขอยกตัวอย่างดาบใหญ่ที่ผมเคยใช้งานทั้ง 3 เล่มนี้นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นส่วนของเซต artifact แนะนำก็มีอยู่เพียงเซตเดียวครับ นั่นก็คือเซต Obsidian Codex พูดได้เลยครับว่านี่คือหนึ่งในเซตประจำตัวของตัวละครที่สามารถเข้าสู่สถานะพรวิญญาณราตรีได้ ผลของ 2 ชิ้นก็คือเมื่อผู้ใส่ยืนอยู่บนสนาม และอยู่ในสภาวะพรวิญญาณราตรีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15%ส่วนทางด้านการใส่ครบเซต 4 ชิ้นนั้น จะได้อัตรา cri ฟรีๆมาถึง 40%เมื่อตัวละครที่ใส่ใช้งานค่าพรวิญญาณราตรีครับ ตรงจุดนี้นะครับมันทำให้ MAVUIKA ไม่จำเป็นต้องทำอัตรา cri ส่วนตัวเยอะ แถมค่าฟื้นฟูพลังงานกับตัวละครตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีทำให้เราสามารถไปโฟกัสกับค่าความแรง cri พลังโจมตีและค่าชำนาญธาตุได้อย่างเต็มที่ครับ มาในส่วนของมือใหม่ที่ยังฟาร์มเซต artifact ได้ไม่คุ้มเท่าไหร่ก็ให้ใส่เป็นแบบผสม 36%พลังโจมตีไปก่อน หรือจะเป็นโบนัสไฟบวกพลังโจมตีไปก่อนก็ได้ครับ มาในส่วนของออฟหลัก artifact แนะนำหมวกให้เป็นความแรง cri หรืออัตรา cri ช่วยโบนัสความเสียหายธาตุไฟ นาฬิกาพลังโจมตีหรือค่าชำนาญธาตุตรงจุดนี้ถ้าเกิดพลังโจมตีคุณล้น ยกตัวอย่างเช่น คุณมี C2 ไปใส่ดาบบูและเล่นใน buff เพิ่มพลังโจมตีของเบนเนตตำแหน่งของนาฬิกาเราสามารถใส่เป็นค่าชำนาญธาตุได้เลยครับ ตรงจุดนี้เพราะเราได้พลังโจมตีมาเยอะจากช่องทางอื่นแล้วสำหรับเกมนี้นะครับค่าพลังอย่างใดอย่างหนึ่งมันสูงเกินไป มันไม่ใช่ผลดีครับ มันจะอยู่ที่การ balance ค่าพลังด้วย เปลี่ยนสักหนึ่งช่องทางไปใส่เป็นค่าชำนาญธาตุเวลาติดระเหยหรือละลาย damage จะออกมาสวยกว่าแน่นอนครับ มาในส่วนของขนนกและดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ ให้หาออฟรองเน้นอัตรา cri ความแรง cri พลังโจมตีและค่าชำนาญธาตุครับ อาเจ MAVUIKA ของผมมีพลังโจมตีติดตัวอยู่ที่ 1,953 ค่าชำนาญธาตุ205 คือผมใส่นาฬิกาเป็นค่าชำนาญธาตุครับ อัตรา cri 33 บวก 40 จากเซต artifact สุทธิก็เลยเป็น 73 เดี๋ยวตรงจุดนี้ผมมีแผนการจะลดค่าความแรง cri มา แล้วแก้อัตรา cri ให้สุทธิที่ 80 ส่วนความแรง cri ณปัจจุบันนี้คือ 238 ในส่วนของค่าฟื้นฟูพลังงานนั้นยิ่งไกลเคียง 100 เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะเป็นค่าพลังที่ตัวละครตัวนี้ไม่ใช้งาน แต่ส่วนใหญ่ก็คือหนีกันไม่ค่อยพ้นมันก็ต้องมีติดมาบ้างเล็กๆ น้อยๆ โบนัสความเสียหายธาตุไฟ 46.6%ครับ อาวุธที่ผมเลือกใช้เป็นดาบใหญ่ครับ เมืองฟอนเทน artifact คือแน่นอน 4 ชิ้นออกซิเดียม กลุ่มดาวอยากเปิดถึง C2 แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ C0 ส่วนการลงทุนพรสวรรค์ก็ดังตามที่เห็นเลยครับ หัวข้อท้ายสุดเปิด MAVUIKA มาปั่น MAVUIKA เสร็จแล้วจะเอาไปอยู่ในทีมไหนดี ก็เหมือนกับ damage ธาตุไฟทั่วไปเลยครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ทีม คือทีมระเหยหรือทีมละลาย ยกตัวอย่างเช่น MAVUIKA ชิโลเนนน้องฟูรินะและก็เบนเนตนี่คือทีมระเหยที่ผมเล่นอยู่เป็นประจำ ส่วนในทีมละลายนั้นใครมีคุณยายศิลาลีก็ถือว่าลงตัว ส่วนในทีม overload ถามมาเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่ในทีมนี้คุณต้องมีน้องเชฟรูทด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีน้องผมมองว่าไม่คุ้มเล่นเท่าไหร่ครับ อย่างไรก็ตามการเล่นเทไฟ MAVUIKA มันก็อาจจะเกิดการแย่งชิงขึ้นมาได้ เพราะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะลงตัวมากกับน้องเบนเนตและอย่าลืมนะครับ อยากจะกด ulti ของเทไฟ MAVUIKA ให้ได้บ่อยๆ ในทีมที่ MAVUIKA อยู่ต้องมีตัวละครนักลานอย่างน้อยอีกหนึ่งตัวละครครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น ซึ่งแต่ละคนก็มีแนวทางเป็นของตัวเอง คุณสามารถแชร์ประสบการณ์แนวทางของคุณ หรือจะติชมคลิปอย่างไรจะเพิ่มเติมตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีพูดอะไรวกวนอยู่บ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรา นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมันก็ได้เช่นกัน และอีกหนึ่งวิธีการง่ายๆ ที่สามารถให้กำลังใจกับผมได้ เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ